โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Lamuna นะครับผมนะและตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมประตูวิเศษอัพเกรด skin นะครับผมนะแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมให้ดูนะครับผมผมมีหกร้อยยี่สิบคูปองนะครับผมเนี่ยแล้ววันนี้ผมจะมาแลกชิ้นส่วนของเจ้าซิเนเทรียนะผมนะเอ่อตอนนี้ผมขาดอยู่หลายชิ้นเพราะฉะนั้นผมก็ จะใช้ เอ่อเก้าสิบสี่คูปองในการแลกนะครับผมนะกดอัปเกรดไปเลยไม่ต้องแสดงอีก คลิปนี้ก็นี่ครับผมได้แล้วซิเนเทรีย นาคอสผมต้องเอ่อนาคอสผมไม่พอนะครับผมตอนนี้ผมไม่เหลือ skin อะไรที่พอเลยนะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะ ทั้งนั้นเรามารับเรามารับ skin กันเลย ว้าว
I'm here for you, I guess.
โอ้ skin สวยมากเลยครับผมนะของน้องซินเนี่ยโอเค เราได้กรอบเวฟมาด้วยนะครับอ่าฮะกรอบจะเป็นอย่างนี้นะ กดใช้ไปก่อนเลย โอเค งั้นเราไปดู skin ซินกันเลยนะครับ โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับผมนะ เรามาดูกันจะตีปกติกันเลยนะครับ ก็จะตีประมาณนี้เลยครับผม ส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบสีม่วงอยู่แล้วเนาะผมมองว่าสวยมากโอเคเรามาดูการหายตัวของซินกันเลยนะครับผม มาดู skill หนึ่งกันนะครับผม skill หนึ่ง
Supersonic!
ว้าว ถ้างั้นเรามาดู การใช้ในร่างดาบอันนี้
Keep your chin up.
นะ
We're on.
โอเคเรามาดูแบบนี้กันเลย สวยมากนะครับผมนะต่อมาถ้าเกิดเราดึงเลือดเข้าตัวล่ะ ก็เดี๋ยว
Chroma Blast! Melodic Flux!
เป็นเหมือนดาวนะครับผมนะ เพราะว่า skin ปกติคือเวลาเราดึงกลับเนี่ยมันจะไม่เป็นดาวนะครับผม
Chroma Blast!
โอเค เรามาดู ulti เลยนะครับผมนะ
Arcane Melody! My solo!
เป็นเหมือนเออ
My solo!
เป็นลำโพงนะครับผมนะเท่นะโอเคเรามาดู
My solo!
skill บัตรบิชเชอร์เลยนะครับผมนะ เนาะโคตรเท
This isn't my final stage.
่ skin เดี๋ยวนี้ผมก็หัดเล่นซินอยู่นะผมไหนๆ skin ผมเห็นว่า skin มันก็ถูกแล้วผมก็เลยเออซื้อหน่อย ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะ
Arcane Melody.
skin อัพเอ่อกิจกรรมอัปเกรด skin เนี่ยผมมองว่าดีมากเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย